ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้เอาหลอด LED คุณภาพดีมาให้ชมนะครับ ผมตั้งใจจะเอามาทำ ดี ไอ วาย เพื่อโชว์สถานะของอุปกรณ์ ไอ ที อย่างตัวอย่างนี้นะครับ ที่เอามาต่อก็เอามาต่อเพื่อ โชว์สถานะเปิดไฟของ SONOFF ดี ไอ วาย Mini ตัวนี้นะครับ ผมต่อกับตัวนี้นะ อย่างเช่นผมต้องการที่จะ เปิดไฟนะครับ อ่าประมาณนี้ ตัวนี้นะ ถ้าไฟติดตัวนี้จะติดด้วย เวลาที่เราเอาอะแดปเตอร์เข้ากล่องของกล้องวงจรปิดหรืออะไรพวกนี้ก็แล้วแต่ ถ้าต้องการโชว์สถานะสีแดงว่าไฟ on อยู่ในกล่อง เราเจาะกล่องแล้วก็หมุนตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็จะสามารถที่จะเห็นสถานะได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมต้องการที่จะโชว์สถานะของ ไฟของ SONOFF ตัวนี้ว่า on อยู่หรือเปล่า ผมก็ซื้อตัวนี้มาแล้วก็มาต่อแบบนี้สำหรับไฟ LED รุ่นนี้มีหลายสีนะ สามารถรองรับไฟได้ สอง ระดับนะครับ ก็คือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แล้วก็ สิบสอง โวลต์ ตัวนี้เป็น ดี ซี สิบสอง โวลต์ นะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้ จะเป็น เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ประมาณนี้นะครับ เราสามารถที่จะเอามาต่อคร่อมได้เลย อย่างเช่นตัวนี้ ผม เอามาต่อกับตัว ตัวนี้เพื่อทดสอบให้ดูแสงสวยนะครับ สำหรับตัวโคมไฟค่อนข้างดูดีเลยนะ ตัวนี้จะมีบริเวณให้หมุนด้วย ถ้าเราเจาะกล่องอย่างเช่นกล่องกันน้ำ แล้วเราก็เอาตัวนี้มาหมุนเข้าไปก็ได้นะครับ ลองดูด้านในนิดนึง หลอดไฟถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ออกแบบมาประมาณนี้นี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นหลอดไฟ LED อยู่ด้านใน โอเคเลยนะครับ ใช้งานได้ดี ผมเอามาเพื่อประยุกต์กับ วาล์วแท้งน้ำ ถ้าเกิดว่าวาล์วเปิดให้โชว์ไฟด้วยนะครับ แสดงว่าถ้าไฟอยู่นานๆ แสดงว่าน้ำหลวงไม่ไหลน้ำไม่มาประมาณนั้น ผมเอามาประยุกต์เพื่อที่จะทำให้เห็นสถานะของวาล์วน้ำอย่างที่เห็นตรงนี้นะครับ ใส่ไปเรียบร้อย พอน้ำลดไฟก็จะติด แล้วพอเติมน้ำลงมาเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่ลูกลอยไฟฟ้าเติมน้ำจนเต็มแล้วนะครับ ก็จะตัดไฟ ลองสังเกตดูสักพักหนึ่ง เดี๋ยวเสียงน้ำลดลงไฟก็จะดับ นะครับ แสดงว่าวาล์วปิดไปแล้วแบบนี้นะครับ ทำให้เห็นสถานะโดดเด่นขึ้นมาเลย ในการเชื่อมต่อก็ไม่ได้ยุ่งยาก อย่างตัวนี้เนี่ยผมเอามาแล้วก็ต่อไฟออกคล่อมหลอดไฟแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย มาหลอดไฟแบบนี้ผมก็ต่อคล่อมได้เลย ตัวนี้เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ต้องระวังด้วยนะครับ ผมต่อคล่อมแบบนี้ได้เลย ก็จะแสดงสถานะแบบนี้ ไฟสวยนะครับ ลองดูเนี่ยครับ ค่อนข้างสวยแล้วเลื่อโอ้โห สวยมากนะครับดูดีตัวนี้ ข้างหลังจะมีระบายอากาศตัวนี้น่าจะเป็นตัวอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของเขาอยู่ด้านในนะครับตัวนี้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์เข้าตัวนี้สายสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับอาจจะต้องระวังกับกรณีที่อยู่ใกล้น้ำด้วยนะถ้าเกิดอยู่ใกล้น้ำผมแนะนำว่าเป็นสิบสองโวลต์ดีกว่าแล้วใช้อะแดปเตอร์เอานะครับ สำหรับคนที่ต้องการไฟเอามาใช้กับ smart home อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือสวิตช์ SONOFF แบบนี้ก็แล้วแต่เวลาที่เราฝังเข้าไปในกล่อง ก็โชว์สถานะออกมาหน้ากล่องให้เห็นว่าตกลงสวิตช์เปิดหรือปิดอยู่นะครับ ก็จะได้เด่นดีก็ตัวนี้แนะนำผมตั้งใจซื้อมาใช้นี่แหละนะครับก็เลยเอามารีวิวให้ชมด้วยเพราะว่าเห็นว่าเลือกละเป็นสินค้าที่มีคุณภาพนะครับเขานิยมใช้รุ่นนี้กัน ดูดีมากแล้วก็กระจกใสดี นะครับส่องแสงได้สวยจริงๆอันนี้ต้องบอกว่าโอเคถูกใจมากนะครับ ก็ประมาณนี้ถ้าเกิดใครสนใจก็ตามเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เช่นเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ